แต่เราต้องลุกปิ๊กไอ้ที่มีควันตั้งไว้นั่นไม่ใช่ดินลง
กลาง
กลางไปเจ้าที่ลำดิน
ไม่กว่า
อย่างนั้นน้ำมันถึงหัวปลานู่นนะแบบนี้พอดีเลย ทางโน้น
ไม่ชาวบ้านก็ให้
ถ้าจะยืนได้ต้องยืน
ตัว
แล้วก็
ได้ตรงนั้น
ตรงเละไอ้ตรงนั้น
รูดพักเอาก็ได้
เอาเลย
ตุ๊ดโจ้
นั่นในอย่างมุมมันอะไรของเรา ที่เดี๋ยวในตอนนู้น รอบเลย
เดี๋ยวกันตอนนั้นเราค่อยควัน
ไอ้ตอนนี้อันเดียวก็มาที่ล่างก็เอาลงเลยตอนนี้ผมไม่ได้ฟัน
เดี๋ยวตรงไหนสุดนี้นะกับตรงนู้น
ไอ้ตรงนี้กันนี่นี่ครับนี่ตอนนี้ เอาอย่างนี้ออกก็ได้
แล้วศึกษาก็ขึ้นประจานก็ได้นะ
นี่นี่ว่ามันด่านจริงง่ายผมไปตีรังล่างกันอยู่นะ
เอาเป็นมวนมานะ
นั่นเลยไปเลยมาม้วนไปตีรังมันบอดี้เลย
ถึงเดี๋ยววิเป็นบนนั้นนะ
ครับที่เราวิ่งไปที่รังในเที่ยวมันก็น่าโอ้เพราะมันไปตีรังนู้นเลยเพื่อน นั่นในสองทีนั่นเลยนี่ว่ามันไปลบดิ
มันไม่ยอมทีไปนู่นมันจะเอามวนเข้ามานี่แล้วนะ
จ่ายฟ้าจานโรมาจานผมไม่ไหวแล้ว
โอ้เดี๋ยวแกพูดไม่มาวะ
ครับ ไม่เกเพื่อนรุมต่อยยังไงนี่ตั้ง หนึ่งต่อยยังไงตัวเกไม่ว่างก็แบบนั้นนะ
มันยอมอ่ะ
มันจ้อย
น้ำล้างมือดิ
ในเป้าว่าเอานูเตต้นนู้นก็มีอาจจะเดี๋ยวน้ำมันนะ นั่นเตใต้คนต้นใหญ่เนาะไม่เกี่ยวกับข้างล่าง
ไม่ทันเลย
ไม่ต้องหรอกไม่ต้องเลย เดี๋ยวไม่โบ้มันไม่ต้องมาเดินเดิน
จ่ายมั้งบนเด็ก
อืม มันตีวิบออกเล่าเว้ย
ๆเครื่อง
เออ เดี๋ยวมันติด <laughs> เอาละ
สองนี่สินะ
ผมนี่
ผมจริงๆแต่ว่า
ไม่เป็นกัน
ที่ซื้อไอ้15มาแต่วันนั้นเลยนะ15นิ้วหรือ
เหมือนเรา
9 11 15
เวลาหลายตัว
อันนี้ใหญ่ชุดหมูเจ้าเลย
5 15เนี่ย
ครับแต่นี่หมางั้นมาบงนี่โอ้นี่ ตัดโอ้นี่
20นี่
เจ็บแล้วนะ
ดาราประมาณนี้ กลองตัวทับมันก็ไปสื่อมวลชนเลย
ใช่ไว้มันโพสกันมันติดต่อครีเอเตอร์ของมัน
พัฒนามั้งไง
ว่าดาราจริงๆเราบอก เป็นกองลบมั้ย
นี่เลย
ตาย
ไอ้ก็ไอ้นู่นพรานบูดพรานบูดอ้ายก็โบ้เว้ยกลองมันดาราเลยตัวจุดนี้
เราไหน
นี่ว่าเอ๊ะเล็กคนอยู่เลย
ช่วย ถ่าย
เอาจัดทั้งที
สั้นเหรอขาสั้นใช่ไหม
ผม
อ๋อหอบ
เหมือนกัน
ไม่นะอย่าตักอย่าโตเดี๋ยวพาลูกหลานมาจุ่มพอได้ที่ตัดไอ้ทุดตดไอ้โตยันโตได้ละยังพอได้อัดมันได้โตได้เอา แต่ไม่ได้การที่ไปตักเที่ยวโตเด็กละทุนมัดทีนี้จบไหม มันไม่เคยเอาได้เอาไหม น่าลงดกดก เราก็เยอะก็ตัวเยอะไม้ทีนี้ ปีหน้ากันลงทีนี้ที่ขึ้นนั่นได้กินหัวหมูไว้ นะจะก็ต้นเลย
เออ
แต่ป้าก็มั่ง
ไม่ได้ 20นะ
แล้วก็บนไว้ตลอดปกตินะว่าแต่ลง
มุนลงให้ดกลงให้เยอะ
20ขึ้นนะ
ใน 20 ก็เอาเลย
ต้อง20 ขึ้นนะ
กิน เนี่ยส่วนมันคือจะที่จะอาจจะเข้าจะฮุบจะหิวหนังไม้เลยส่วนไม้หมด อย่างป่าโต้งนั่นแหละมาละ ส่วนกันไม้หมด
จะห้วยจะโหด
เอาเจ้าเลยป่าไม้หมด มีมาพึ่งไงกลุ่มกองปกป้องรักษาโลล้านกัน
คือเขาลองเลแล้ว
เดี๋ยวตักอย่าเดี๋ยว ขึ้นคนเดียวอันนี้มาหลายคนหลายคนแต่ว่าขึ้นคนเดียวนั่นแหละอย่าเดี๋ยวจำได้แป้งๆแล้วมาได้ไหม ของเรามันแน่นอน เด็กไม่บางทีเล่นเลยก็ปิดปกป้องรักษาเลยทำพูดอย่าจักอย่าโตอย่าตื้อนะ
อะไรที่เป็นบุญไว้ก็เตรียมไม้หมดแล้วนะครับ
มา
เอาเลย
เราไม่ได้บุญด้วยเราก็ตอนบุญด้วยเรามั่งเลยจัดการไว้
เจ้าของตอนบุญไว้แล้วนะก็นั้นเอาให้หมดแล้ว ไม่ได้คาดเกินเรืออะไรเลย
ขาดเมื่อยแล้ว
ครับ
<laughs> ขาด
มาให้ครบเลย
เราไม่ได้บุญด้วย
เดี๋ยวคือว่าอย่ารบโลล้านนี่
ไก่ตัวใหญ่ก็เราขวดเติม
ว่าอะไรปีหน้ามาแล้วนี่
น้ำมันลงแล้ว อย่าน้อย
เดี๋ยวนี้ เปิดน้ำกันแล้ว
เอากินเยอะเยอะ แต่บัตรมาบัตรก็ไม่มา แห้ง
ให้พื้เมื่อได้พื้
อันนี้ ตัวนี้ไปน้อยเยอะ ขึ้นนะติ๊กอะ
ได้ขึ้นจุดนี้เข้ากัน
ไม่เคย
ช่วย
ว้าแล้วกวยกู้ก็มาจากตีนะ
หลันเดิมมาไม่ใช่มึง
เปลี่ยนอันไม่
เออไม่ใช่อันเดิม
อันใหม่เลย เนี่ย
มันคงไม่เอาเสือเกตป้องมาใช่มึง
ไม่มีแก๊สป้องสองป้อง
มันอัดได้เลย
อาบได้
แต่ถ้าว่าคนไม่การอัดได้ ไปเบาพอแล้วนั่นเบาลิ้วเลย
ขี่รถตึงมันไม่ต้องเดี๋ยวจอดได้
มันลม
นู่นทางนู่นนางทางโค้กท้า
นั่นว่าปุยเลยแต่ว่ามันต้องเอาข้อ
รังช่วยๆไปนั่นไปนี่เลย
ทำไว้ก้อนก็ได้พูดอย่างเดียวนะ
หัวรังช่วยไป
เขาทำไว้นะเพื่อได้ใจนะ
ใจอยู่แล้วข้อนั่นนู่นลัง
ว่าได้จับกิ้งไง
ครับ ผมถึงไม่ต้องปล้ำเลยสักเดียวผมมืดเลยมันด่าได้
นู่นรัง อย่างบนนี่นะที่มันลงช่วงนี้
นี่มันพลาสติกขึ้นเหมือนเพื่อนนะ
ดี
ขึ้นแต่ตรงนี้เหรอ
ครับตกไปนี่
มีแต่รังเนี่ยออมนะ บางวันอยู่รังนี่
ครับเนี่ยสองรังสามรังกว้างวันโอ้หลายรังนี่เลย ดูสองสามรังกันกว้างวันอ่ะเด้วันอยู่เด้
ขึ้นมาได้ดิ
มีจริงเนี่ยเห็น
ครับมันกว้างอยู่สองสามรังเลย
ต้องการขี้ผึ้งนี่
นู่นคอมาแล้ว ให้ก่อน
ไม่รู้ห้ามของห้ามกล้องไหมอมนะ
เลยก็รู้ ตมหูก็เลย
เอา มีรังห้ามของห้ามกล้องไหม มันมันจางไหมอมนี่
ไม่เดี๋ยวหยุด
ใช่ไหม
ไม่ใช่
เดี๋ยวยั่ว
มันเป็นทับร่างใบมันเป็นน้ำ
มา
มันจาง
แล้วคนเดียวคนยวนนะ
เออรู้แล้วต้นอยู่แต่ว่าไอ้ต้นมันจางเหมือนต้นเดนู่นไม่อมโกะ
ต้นมันจางไม่ใช่ต้นไหนนู่น
มันได้กอลันตาไหมอม
ไอ้นู่นไอ้ไม้พง
ไม่ว่าต้นไอ้ใบเดียวไหม
มามันจาง
อ่า
ไม่รู้
โอ้ คุณเยอะ คุณเยอะ
ปราณโบสคุณได้วะวันนี้
ไอ้ปุระบุรี
อ๋อกูราบุรีนี่ปราณอุ้มนี่ไม่ได้ปราณโบส
ตัวบนทำไมพ่อเยอะนะ
ได้เลย สายบุญยามตัว